Honda Civic FC เข้าใหม่อีก1คันครับผมปี 2019 นะครับ เลขไมล์เพียง 88,000 โลเท่านั้น ตัวนี้เป็นตัว E นะครับผม สีน้ำเงินใสๆ เงาๆเลี่ยมๆแบบนี้เลย ราคา 500,000 กว่าบาท เดี๋ยวไว้บอกท้ายคลิป 500,000 เท่าไหร่ เดี๋ยวเราไปดูรถกันก่อน ตามมาเลยครับ ปี 2019 นะครับ กระจังหน้าจะเป็นโครเมียมแล้วนะฮะ คิ้วจะเป็นคิ้วโครเมียมแล้ว คล้ายๆกับตัว EL เลย ส่วนเลนวอชตัวนี้ยังไม่มีมาให้นะครับผม จะมีมาให้แต่ตัว EL เท่านั้นนะครับ คิ้วเลดประตูนะครับผม ภายในจะเป็นภายในดำ คอนโซลดำนะครับผม เบาะดำ เบาะหนังสีดำสวยๆแบบนี้เลย เกือบจะไม่ได้ใช้งานเลยนะ เบาะหลังยังเป็นสเปคเดิมนะครับผมกว้างนั่งสบายไม่ปวดขานะครับ รถถือว่าค่อนข้างสมบูรณ์เลยทีเดียวนะครับผม ด้านท้าย ที่เก็บสัมภาระเหมือนเดิม Honda Civic จะเป็นที่เก็บสัมภาระที่ค่อนข้างลึกและกว้างอยู่แล้วนะครับผม ยางอะไหล่อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือมีครบนะครับ คันนี้รับประกันให้เดิมทั้งคันครับผมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำมาแน่นอนสำหรับลูกค้าที่เครดิตดีนะครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่แค่2 บาทกว่าเท่านั้นเองผ่อนได้สูงสุดถึง 84 เดือนครับ อันนี้ให้ดูห้องเครื่องเดิมๆแบบที่ยังไม่ได้ล้างก่อนนะครับผมยังมีคราบฝุ่นอยู่บ้างอะไรอยู่บ้างนะครับผมแต่ไม่มีคราบน้ำมันเยิ้มเลย ฝากระโปรงเป็นฝาเดิมน็อตเดิมไม่มีขยับนะครับคันนี้ไม่เคยติดแก๊สนะครับผมอันนี้รับประกันให้รถสวยๆแบบนี้เราขายเพียง 539,000 บาทเท่านั้นนะครับผมผ่อนเพียงเดือนละ 9,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง เครดิตดีฟรีดาวน์จัดเต็มยังมีให้อยู่นะครับ คันนี้มี book service คู่มือและกุญแจ 2 ดอกครบนะครับ ท่านใดสนใจติดต่อมาตามเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับผมยินดีต้อนรับครับ